ก็สวัสดีครับ ได้มีโอกาสสั่งซื้อตัว เครื่องฉีดน้ำแรงดันต่ำนะครับยี่ห้อ Tasco Eco Clean นะครับ เพื่อที่จะมาล้างแอร์นะครับ โดยสั่งซื้อกับทาง Lazada ครับ ก็ใช้เวลาในการจัดส่งประมาณ 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องว่าสินค้าที่เราสั่งมามันมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องดูเลยครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ครับ โดย อุปกรณ์ทุกอย่างก็จะถูกบรรจุไว้ในกระเป๋า Tasco back ก็อันดับแรกก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ แล้วก็จะมีสายต่อครับ เป็นปั๊ม สายดูดแล้วก็สายฉีดล้าง คอยเย็นนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับว่าเป็นยังไง นี่ครับแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาอีกตัวครับ นี่ครับหัวฉีดครับ ก็จะมาประกอบก็ง่ายๆครับ แค่หมุนเกลียวเข้าก็ใช้งานได้แล้วครับ ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นตัวปั๊มครับ น้ำหนักนี่เบามากครับ น่าจะประมาณ 2-3 กิโลนะครับ ประมาณนี้ครับ
โอ้กระเป๋าพาย